เบียร์ เดอะวอยซ์ ขอพูดบ้าง จากดราม่าชุดเจนนี่ BlackPink จากประเด็นร้อนชุดของเจนนี่ BlackPink ที่สวมใส่ขึ้นแสดงที่ The Ruby Experience ชาวเน็ตหลายคนวิพากษ์วิจารณ์แหวกอกเกิน และบางเกินไปโดยทางด้านเบียร์ เดอะวอยซ์ หรือเบียร์ภัสรนันท์แสดงความเห็นผ่านเพจ Facebook วิสควิตเบียร์บอกว่า เห็นข่าวเจนนี่บน stage ล่าสุด ใครจะมองว่าไงไม่รู้นะ ส่วนตัวเบียร์เฉยๆ จิมิ ก็มีเหมือนกันทั่วโลกไม่ได้ตกใจอะไร แต่พวกคอมเมนต์ที่ว่า มีดีเกินที่จะไม่ต้องโชว์เซ็กซี่ การโชว์ความเซ็กซี่ไม่ได้หมายความว่า คนคนนั้นไม่มีดีอามีดี ทั้งความกล้าแสดงออกทั้งมั่นใจในตัวเอง ทั้งรักร่างกาย ตัวเอง โดยไม่อยู่ภายใต้ไม้บรรทัดของใคร มันเป็นเรื่องที่ดีมากนะ คือเบียร์มองว่าเขาไม่ต้องมานั่งเอาใจกลุ่มบางกลุ่มที่ชอบคนแต่งตัวเรียบร้อยก็ได้ เพราะศิลปินส่วนใหญ่มองเป็นศิลปะมากกว่า คนที่เสพควรมีวิจารณญาณและแยกแยะ มันจะต่างอะไรก็ลองก้มมองร่างกายตัวเองก็เหมือนกันอะตอนแรกเฉยๆกับเจนนี่ แต่ตอนนี้เริ่มชอบที่เขาออกจาก safe zone ตัวเองแฮะ